วันนี้เสนอตอนซินซีข้อมูลข่าวสารข้อความ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ และซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการ คำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าซินซีแปลว่าข้อมูลข่าวสารข้อความ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์คำว่าซินซีค่ะซินซีนะคะเป็นคำนามค่ะ แปลว่าข้อมูลข่าวสารข้อความค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่ามีวลีอะไรบ้างนะคะ วลีนะคะคือเกอเหรินซินซีค่ะ แปลว่าข้อมูลส่วนตัวค่ะกัวเน่ยซินซีแปลว่าข้อมูลข่าวสารภายในประเทศค่ะ ถีกงซินซีแปลว่าให้ข้อมูลและเสนอข้อมูลค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังเหล่าซือหนูนายกตัวอย่างคำศัพท์และก็วลีกันไปแล้วนะครับ เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันดีกว่าครับ
你可以提供一下这里创建的历史信息吗？
关于我们宾馆各方面的详细信息，您可以在网上搜查。
好的，谢谢你。
และแน่นอนครับคำศัพท์คำนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ หากเรานะคะจะพูดประโยคว่ากรุณากรอกข้อมูลส่วนตัวลงในแบบฟอร์มนี้ เราจะพูดว่า请把个人信息填写在这张表格里ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ请把个人信息填写在这张表格里หากเราจะพูดว่าพวกเรารับส่งข้อความผ่าน WeChat และ LINE เราจะพูดว่า我们通过微信和联网收发信息ฟังอีกครั้งนะคะ我们通过微信和联网收发信息
ช่วงสุดท้ายของรายการผมไม่ลืมที่จะนำคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
宝剑锋从磨砺出，梅花香自苦寒来ความคมของดาบคู่ใจได้จากหินลับมีด ความหอมของดอกเหมยก็เช่นกันค่ะ ก็ได้จากความหนาวเหน็บ นั่นหมายถึงว่าในฤดูหนาวนะคะ ดอกไม้ที่เกิดได้คือดอกเหมยค่ะ แสดงให้เห็นอะไรคะ แสดงให้เห็นว่าคนจีนนี้โอ้มีความอดทนมากเลยนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวดอกเหมยก็สามารถที่จะเกิดได้ค่ะ
และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดดีๆในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจบรายการผมมีสถานการณ์จำลองมาให้คุณผู้ชมฟังทบทวนกันอีกครั้งครับ แต่สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
你可以提供一下这里创建的历史信息吗？
关于我们宾馆各方面的详细信息，您可以在网上搜查。
好的，谢谢你。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆ